และตอนนี้พวกเรากำลัง
อะไรอะ
ส่งคำขอเข้าร่วม ส่งคำขอเข้าร่วม โดนปฏิเสธหมดเลย
กดไลค์ให้คลิปนี้หน่อยนะคะ หรือจะต้องให้หนูอ้อน กดให้หน่อยนะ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 คิคุอาโนเนะชิมิชิมิ
แว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจออฟตัสเลยนะครับ ถ้าใช้